ผิดก็ทำต่ำก็รู้ อยากไปสู่วันที่ดี ให้ชีวิตนี้หลุดพ้นไปจากพื้นดิน ขวากน้ำมากน้อยคอยกัน แต่ฝันของฉันคือบินอยู่บนท้องฟ้าสักวัน Morning ค่ะ Morning นะคะโกโก้ทั้งหลายนะคะ ตอนนี้ดิฉันไลฟ์อีกแล้วค่ะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่2ช่อง ไลฟ์อยู่ที่ TikTok นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรายังอัดคลิปอยู่ที่แอปแดงก็สงสารอะพูดก็ไม่ได้ ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะฉันต้องให้เกียรติแพลตฟอร์มเขานิดนึงนะคะ YouTube ค่ะนี่ พูดไปเลยนะคะ แล้ววันนี้ดิฉันจะมาให้อาหารนะคะ นี่ ดิฉันเพิ่งปั้นเสร็จคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันเพิ่งปั้นชามแมวเสร็จ <laughs> กูปั้นเองอันเนี้ย ออกแบบเองปั้นเองนะคะ ชามอาหารแมว แต่ว่าตอนนี้ส่งให้ช่างปั้นอยู่ อันนี้คือแบบร่างนะคะ ซึ่งกูคิดว่าอีช่างเนี่ยคงปั้นสวยกว่านี้มึงดูตา แกดูตาดิ แกดูตา ทำไมตาแมวเป็นแบบนั้น โอ้ย ช่างแอบอมยิ้ม <laughs> มึงอะกูส่งรูปให้ช่าง ช่างแบบอุ้ยตาโตมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้ดิฉันอยู่กับแคชชี่นะคะ สูตร Skin and Coat Superior Supplement นะคะ เป็นผงโรยอะแบบโปรตีนให้แมวอะตักโรยคลุกเสิร์ฟต่างๆนะคะ มึงเอาจริง อันนี้กูไม่ได้โกหก กูไม่เคยโกหกอยู่แล้ว เพราะกูเป็นคนดีนะ แดกแล้วขนแมวสวยอะคือแมวกูแดกอะไรก็ตาม ก็ไม่ได้ขนสวยเท่านี้เก็ตปะ มันเป็นอาหารแมวไฮโซอะมึง ราคาจึ้งมาก แต่ดีจริง อ่ะลูกมากินข้าวมา อันนี้ดิฉันใช้เอง ทำเองใช้จริงทุกอย่างนะคะ ดิฉันไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ ใครกินข้าวกันครับ มามีทำให้กิน มามีทำให้กิน นี่ผงโรย ผงโรยนะคะ ผงโรย เป็นแบบนี้ มะแงวหมียังไม่ได้คลุกให้ลูกกินเลยนะ นี่ และนี่เป็นหมูชี่ ที่เราขนสวยมาก ลูกกูเป็นดาราเลยอะตรงๆนะ น้องจะจิ้มตาแมวไหมคะ ตอนนี้นะคะ คอน้องค่ะ ขาดแล้ว อร่อยไหม อ้วน อ้วนมานั่งกินดีๆสิลูกมา ไหนมานั่งกินดีๆให้พี่ดูสิ นี่นั่งกินดีๆนะคะ ง่าย ชามข้าวแมวดีกว่ากูอีก ล้างแล้วแตกเลยไหม ไม่แตกนะคะ แก้วแมวคอลเลกชันมีกี่ลายครับ มึงเยอะมากอีดอก ตอนนี้เหลือตอนนี้นี่กับแมวแดคูล่านะคะ ที่เหลือไม่ใช่ว่าขายไม่ดี แต่ว่ามันทำแล้วมันรอดเยอะ เพราะตัวอื่นทำออกมาแล้วตุยค่ะ อีนี่รอด แมวเปรอะเนี่ยมันแมวอมตะ มันแมวรอดนะคะ เวลาที่คุณมีแมวเปรอะเนี่ย คุณจะรู้ไว้เลยว่าชีวิตคุณเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คุณจะอยู่ยงคงกระพัน คุณจะไม่ตุยเย่ แม้ไฟจะแผดเผาคุณแค่ไหน ในเตาจะร้อนแค่ไหนคุณจะไม่ตุย นะคะให้เป็นสัญลักษณ์ของคนสู้ชีวิตให้เป็นสัญลักษณ์ของคนไม่ตายให้เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ว่าจะพบเจอเหตุการณ์เลวร้ายอะไรในชีวิตเขายังยืนหยัดอยู่เขายังไม่ตุย นี่คือแมวเปิด เจอกับมะเดี่ยวไม่ได้นะทำไมอ่ะทำไมเจอกับมะเดี่ยวไม่ได้เรามีแก้วมะเดี่ยวนะเนี่ยเห็นปะในตอนเนี้ยเหมือนหน้าเหมือนมะเดี่ยวปะ มาเมากันดีกว่าอีดอกเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆมันถึงเวลาและที่เราจะเมากันนะอีดอกดราม่าเยอะชิบหายกะว่าจะไม่เสือกเรื่องชาวบ้านแล้วก็เสือกอยู่ดีทุกคนชอบดราม่า เอาเรื่องไหนก่อนนะคือเราแค่รู้สึกว่าเราทำความ เรียกว่าเรียนรู้จากการเสือกเรื่องชาวบ้านดีกว่าให้สิ่งนี้กลายเป็นเรื่องที่ positive เวลาที่เราเสือกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการเสือกเป็นสิ่งไม่ดีอะแต่ถ้าเกิดเราจะเข้าข้างตัวเองแล้วบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีได้เราบิดเบือนสิ่งนั้นได้เพื่อหาเหตุผลมากบสิ่งนี้ได้ก็คือเราจะบอกว่าการเสือกทำให้เราได้เรียนรู้อะไรนี่ ดูมีประโยชน์แล้วฉันเรียนรู้สิ่งนี้จากเรื่องนี้จริงๆคือเสือกเป้าหมายคือเสือกเลยอยากรู้เรื่องชาวบ้านเลยแต่
ฉันเรียนรู้สิ่งนี้จากเรื่อง
หาคำพูดหวานๆดูพัฒนาตัวเองมากลบ ว่า เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้นี่อันนี้คือกูนะคะคือกูเอง <laughs> ก็พูดจริงๆว่ามันก็ได้เรียนรู้นะตรงที่อะ โพเอม พี่ชอน มึงมันทำให้กูได้เรียนรู้ว่าการที่ใครคนหนึ่งเขาทำอะไรออกมา มันสื่อถึงตัวตนของเขาข้างในอย่างพี่ชอนโพเอมทำ cutting ที่เนียบขนาดนั้นออกมาได้การที่เขาทำ cutting ที่เนียบที่เป๊ะที่คมเส้นได้ทุกอันที่มันลงไปได้ขนาดนั้นเนี่ยมันแปลว่าเขาต้องเป็นคนยังไงหรอ อีดอกเขาบอกว่าอย่าไปมีเรื่องกับหนุ่มกรรชัยกูขอบอกเลยว่า อาจจะ ไม่เท่าอย่าไปมีเรื่องกับคนตัดชุด ระดับ แบรนด์ระดับ ประเทศไทยอย่ามีเรื่องกับชอนโพเอมดีกว่าเอางี้ดีกว่ามึง อีดอก คือรอบคอบมากและเป๊ะละเอียดละเอียดคือเป๊ะนิ่งแต่คมลงกรรไกรคือเฉียบจังหวะตัดคือตัดคมแต่จังหวะมีจังหวะใจเย็นอยู่จังหวะรอจังหวะเห็นจังหวะว่าเดี๋ยวกูจะพุ่งเข้าตรงนี้เหมือนลงดาบว่าลงที่อวัยวะที่มันเป็นแบบ จุดสำคัญเลยอะโป้งแล้วตุยเลยอะอีดอกมึงเก็ตปะ ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่เห็นในเรื่องเนี้ย คือเราเห็นอีโก้อันนี้เราไม่ได้ว่า แต่เราวิเคราะห์นะเราเสือกนั่นแหละค่ะอันนี้เข้าใจนะเพราะว่าแม้แต่เราเองเนี่ยก็ ยังรู้สึกถึงตรงนั้นได้เลยเวลาที่เราเป็นคนดังเวลาที่ เรามั่นเวลาที่แบบ ฉันเป็นใครเอ๊ะมันจะมี feel นี้แวบมาบ้างถ้าเราหลงเราซวยเลยนะ ถ้าเราหลงเราจบเลยนะเวลาที่อีโก้เรามันขึ้นนะแล้วเราไม่เห็นมันนะเราจะคิดว่าเราเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุด ในปัตตภีคนต้องอยากได้ รีวิวจากฉันคนจะต้องมาแบบ อันนี้พูดถึงตัวเองนะมันจะมี feel ที่แวบมาแต่สุดท้ายมันก็แบบมึงเป็นใครวะ ฮัลโหล มึงเป็นใคร มันก็ถามกับตัวเองว่ามึงเราก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนั่นแหละเราอาจจะมีมีเดียเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่จะเอาไปแลกกับเขาได้แต่สุดท้ายแล้วเราเป็นคนเท่ากันหมด ถูกปะถ้าเกิดที่ไหนทำให้เราไม่พอใจแล้วเรารู้ว่าเวลาที่เราโพสอะไรอ่ะมันมีอิทธิพลดีกว่ากับสิ่งนั้นได้เลยกับร้านนั้นได้เลยอย่างถ้าพูดถึงว่าล่าสุดที่เป็นก็คือเล็บอันนี้พูดถึงตัวเองคือเราไปทำเล็บแล้วพนักงานอ่ะ เหมือนเขามาใหม่มั้งหรือยังไงเราไม่เคยเห็นเขาแต่เราเข้าไปแล้วแบบ กูเป็นคนชิวๆอีดอกกูไม่ได้เลือกอะไรพนักงานอะไรขนาดนั้นเพราะกูเชื่อว่าร้านมันต้องมีมาตรฐานสิวะเขาก็คงต้องเอาพนักงานมาดีๆนั่นแหละทีนี้เนี่ย พนักงานอ่ะ เขาก็ตะไบเล็บให้มึงแต่ตะไบแบบโป๊ะอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยตะไบโดนสี่ข้างตรงเนี้ยหลายรอบมากมันหลายรอบมากแล้วเขาก็ขอโทษขอโทษแต่มันก็ตะไบโดนอีกจนมันมีครั้งนึงที่ตะไบคือแบบปึ้งคือเนื้อกูฉีกเลือดออกน้องมันก็ขอโทษฉันก็แบบ ไม่เป็นไรพอแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องทำแล้ว <laughs> ฉันก็แบบพอแล้วไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องตะไบแล้วพี่โอเคแล้วเสร็จเรียบร้อยกลับบ้านจ่ายเงินก็คิดกับตัวเองว่ากูจะทำยังไง คือเลือดไหล แต่ว่ากูจ่ายตังค์นะเข้าใจปะคือเราไม่ได้มองว่าเราเป็นอินฟูเราไม่ได้มองตรงนั้นแต่เรามองว่าเราเป็นลูกค้า นะคะเรามองว่าตัวเราเป็นลูกค้าคนหนึ่งแล้วกูจ่ายตังค์ด้วยจำนวนเต็มแล้วเลือดกูไหลออกมาเนื้อฉีกออกมาแล้วเราคิดว่าเอ๊ะเราควรยืนหยัดเพื่อตัวเองไหม หรือเราควรปล่อยเขาไปเพราะว่าเราไม่อยากมีเรื่องมันมีสองอย่างในใจอยู่แต่แบบกูว่าอันนี้ไม่เหมาะสมเราไม่ได้มองว่าเราเป็นอินฟูแต่เรามองว่าเราเป็นลูกค้าคนหนึ่ง ใช่ปะทีเนี้ยแก้วแมวสั่งซื้อได้ตะกร้าด้านล่างนะคะอ่ะต่อมาก็เลยทักต้องไปว่าต้องตาเธอทักไปหา ร้านนี้หน่อยสิให้เขารับผิดชอบสิ่งนี้เขาทำอะไรได้บ้างไหมฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าเล็บก็ฉีกเลือดก็ออกตังจ่ายเท่าเดิมคืออะไรต้องตาก็ทักไปร้านก็ตอบมาว่าอ๋อ ลูกค้ามีใบรับรองแพทย์ไหมคะกูแบบ คือแบบ กูแค่อยากให้มึงรับผิดชอบว่ามึงจะทำอะไรที่ควรจะทำได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยจากนั้นนางก็หาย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 ไปเลยกูก็แบบอ่ะปล่อยจอยปล่อยใจไปแล้วฉันว่าเขา take action ไม่เลิศอ่ะดังตัวอย่างพี่ชอนโพเอ็มอ่ะคนนั้นเขาโพสใช่ไหมแล้วพี่ชอนคือ take action เลยคือแบบอีสัตว์เขาเลิศนะเว้ยคืออันเนี้ยพี่ชอนอีดอก เลิศแต่อันนี้ของฉันคือไม่มีใครสนใจและฉันไม่บอกว่าฉันเป็นใครฉันไม่เคยเอาไปพูดว่าฉันเป็นอินฟูนะคะโพสด่าได้นะคะร้านมึงเนี่ยอันนี้คือทำแบบมันทำได้แต่เราจะทำทำไมส่วนหนึ่งเราสงสารน้องที่ทำให้เราอ่ะเขาจะโดนอะไรนู่นนี่นั่นแต่เราก็สงสารตัวเราด้วย you get ไหมเราแค่อยากให้ร้านรู้ว่าเราอยากยืนหยัดบางอย่างเพื่อตัวเองนะแต่เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคนในร้านนะแต่แค่รู้สึกว่าเขา take action ไม่เลิศกะว่าเดี๋ยวครั้งเนี้ยมาทำครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันต้อง continue ถ่ายละครมันต้อง continue สีเล็บสีเดิมใช่ปะอ่ะกะว่ากูไม่ทำแล้วเดี๋ยวไปทำร้านอื่นก็ได้อีดอกทีเนี้ย มันเป็นดวงมั้ง ผู้จัดการร้านอยู่แล้วผู้จัดการก็บอกอ๋อได้แค่อะไรไม่รู้ว่ามึงซึ่งมันแบบ อ๋อแค่นี้เหรอคะกูก็บอกอ๋อได้เท่านี้เนาะ ไม่เลิศจากนั้นเหมือนนางไปอ่านที่น้องต้องตาเคยส่งไปแล้วเหมือนนางไปคุยอะไรไม่รู้ข้างนอกกลับมาปึ้ง เดี๋ยวให้คุณมะเขือทำเล็บฟรีไปเลยนะรอบนี้เดี๋ยวไม่คิดเงินนะคะ แค่นี้ จบ happy ไม่รู้ว่านางไปดูอะไรมาหรือเปล่าแต่ว่าสรุปว่ารอบนี้นางไม่คิดเงินนางไม่อะไรแล้วก็ขอโทษขอโพยซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนี้กูไม่ได้ต้องการแบบทำเล็บฟรีให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่กี่บาทอย่างที่บอกมันไม่กี่บาท นะคะหรือไม่ต้องเอากระเช้าเอาเหี้ยอะไรเอาอะไรมาให้กูหรอกก็แค่นี้แต่กูรู้สึกว่าเขาควรจะ take action อะไรบางอย่างสักหน่อยให้เรารู้สึกว่าเราเป็นลูกค้าแล้วเรายังอยากมาร้านนี้ต่อซึ่งผู้จัดการเนี่ยก็แบบอ่ะจบทำเล็บฟรีไปตึงตั้งแล้วจากนั้นกูก็นั่งทำเล็บไปใช่ไหมน้องที่ทำเล็บให้ฉันน่ะเขานั่งอยู่ฉันเห็นนางแล้วล่ะว่านางแบบนางดูอยู่ฉันคิดว่านางจะโกรธฉันไหมวะ เก็ตปะอ่ะเป็นคนใจดีนะเนี่ยแต่นางควรได้รับ feedback จริงๆว่านางทำแบบนี้มันไม่เลิศอะไรอย่างเงี้ยนางเดินเข้ามาหากูว่าไอ้เหี้ยตบกูปะวะ พี่มะเขือหนูขอโทษนะคะพี่หนูไม่ได้ตั้งใจพี่บอกหนูได้พี่บอกหนูเลยหนูยอมรับน้อมรับคำวิจารณ์ทุกอย่างกูแบบ ฉันแบบอีน้องนี่เลิศมากคือมันจะมีสองอย่างมึงโกรธอีนี่ กับ เป็นอย่างเงี้ยแต่กูชอบสปิริตน้องคือน้องเดินเข้ามาหาแล้วแบบพี่บอกหนูหนูน้อมรับคำวิจารณ์หนูน้อมรับคำปรับปรุงอะไรทุกอย่างแล้วกูบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้อยากบอกแต่ว่าพี่จำเป็นต้องพูดจริงๆแล้วเดี๋ยวเราพัฒนากันไปด้วยกันนี่แหละพี่เองก็ไม่ได้ perfect พี่เองก็ต้องพัฒนาตัวเองนะพี่เป็นกำลังใจให้เราคือคุยกันแบบเพื่อนหญิงพลังหญิง อีดอกแล้วเรากอดกันกูก็เอาน้องน้องมากอดค่ะอุ๊ยแบบกลายเป็นแบบ Happy ending เรารู้สึกตื้นตันเรารู้สึกว่าน้องคนนี้เป็นเด็กที่จะเก่งมากๆในอนาคตอีน้องคนนี้ไม่ใช่เด็กที่แบบ <laughs> ด่ากูเหรอมึงดีตายละไม่ใช่อย่างนั้นเขาไม่ได้มีอีโก้แบบนั้นแต่คนคนนี้อนาคตดีแน่นอน ฟันธงนะคะคือ แก้วแมวนะคะแก้วแมวสั่งซื้อได้นะคะ และยังไม่จบอีกครั้งหนึ่งอีดอกเหมือนฟ้ากลั่นแกล้งกูหรือฟ้าอะไรกับกูไม่รู้ กูไปอีร้านนี้อีกรอบหนึ่ง กูก็ได้คนทำเล็บกูไม่ได้เลือกกูก็ได้อีน้องเนี่ยแหละที่ทำนิ้วกูฉีกเนี่ยคนเดิมกูแบบ กูบอกว่าเราพัฒนาเราปรับปรุงได้แต่กูหมายถึงว่ากูก็ไม่ได้อยากให้มึงทำ <laughs> กูอีกมันจะมีความแบบเขาจะทำได้ไหม เขาจะทำเล็บกูฉีกอีกไหมอีน้องนี่มาแล้วมาแล้วกูแบบ แล้วทำไมมึงจัดคิวให้กูกับอีน้องเนี่ย <laughs> กูนั่งทำปั๊บปึ้งปุ๊บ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 ทำเล็บปังปังปุ้งปุ้งปุ้ง อีน้องไม่โดนเนื้อเหี้ยอะไรกูเลยรอบนี้แล้วทำออกมา เล็บโคตรสวยเลยผ่านไปไม่กี่เป็นเดือนเดือนเดียวเองมั้ง มึงทำเล็บเก่งขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอเอาตรงๆแม่งทำเล็บเก่งสุดในร้านละ เท่าที่กูไปทำมาแล้วเล็บกูไม่ฉีกไม่อะไรเลยเนี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปทำอีกจะบุกนางการให้โอกาสคนที่ผิดแล้วเขารับผิดแล้วเขารับผิดจริงๆนะรับผิดจากใจเขาก้นบึ้งของหัวใจคือแบบ ให้โอกาสเขาไปเถอะโดยส่วนตัวฉันรู้สึกว่ากับร้านกับแอดมินที่ต่อฉันไม่ประทับใจแต่สิ่งที่รู้คือโอเค อีน้องเนี่ยเลิศและการให้โอกาสคนเวลาใครทำผิดอะไรคุณอย่าเพิ่งไป complain เขา โดยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยวันนั้นอาจจะเป็นวันที่ เขาแย่อยู่ก็ได้อันนี้ไม่ได้อยากเข้าข้างเขานะแต่ว่าเวลาที่คุณโพสต์อะไรลงโซเชียลมีเดียมันคือการตัดสินชีวิตคนคนหนึ่งไปเลย ว่าคนคนนั้นไม่ดี ว่าร้านนี้ไม่เลิศไม่มีเจ้าของร้านคนไหนอยากให้ร้านตัวเองเหี้ยหรอก ถูกปะไม่มีเจ้าของร้านคนไหนอยากทำร้านมาให้ร้านเหี้ยครับอยากให้พนักงานเหี้ยใส่ลูกค้าครับไม่มีแต่เวลาเราเป็น influ ยอด follow เราเยอะ คนก็จะเชื่อเรา ถูกปะแฟนคลับเรามักจะเชื่อเราเพราะเขามาตามเราแต่เขาไม่รู้หรอกว่ามันมี element ย่อยอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่ถ้าเราคิดได้เราจะเข้าใจตรงนี้ว่ามนุษย์มันยังไง ไม่จำเป็นต้องไปโพสต์ไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายใคร ถ้าคุณไม่พอใจคุณ complain หลังเลย ข้างหลัง นะคะเราเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่างๆแต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ดีกับเราจริงเราควรยืนหยัดเพื่อตัวเองสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียนทำให้กูเรียนรู้เลยว่าแบบมึงต้องยืนหยัดเพื่อตัวเองนะมะเขือ มึงจะใจดีแบบเนี้ยคนอื่นเขาจะไม่ได้ บทเรียนกับสิ่งนั้นนะ อยู่เก็ตปะทุกคนก็เหมือนกันเรารู้ว่าหลายคนเป็นคนใจดีปล่อยไปเถอะไม่เป็นไรหรอกแต่ในบางครั้งในบางครั้งในบางครั้งในบางมุม มันต้อง take action อะไรบางอย่าง มันต้องยืนหยัดเพื่อตัวเอง อย่างมีคน cancel แก้วแมวนะ ฉันโดน cancel แก้วแมวจากเลยรู้ป่ะ เพราะว่ามันมีจุด ซึ่งจริงๆแก้วแมวเป็นจุด folic อยู่ข้างใน สีดำๆมันเป็นจุดจุดจุดไม่ใหญ่ จุด folic เฉยๆ เป็นงาน handmade ที่มันต้องมีมันมาจากดิน เราปั้นจากดินนะคะ มันเลยมี ซึ่งเราแจ้งไว้แล้วด้วย แต่เขายังคืน สินค้า cancel สินค้า แต่กูคืนตังไปแล้ว กูคืนตังไปแล้วอัตโนมัติ แต่กูยังไม่ได้สินค้ากลับเลย ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ มนุษย์เนาะ มันก็มีความซับซ้อน ชีวิตมีเรื่องราวมากมาย แล้วก็ ชีวิตมนุษย์มันจะอย่างนี้แหละ มันจะไม่เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เราจะเจอความทุกข์ ได้เสมอ เราจะเจอเรื่องราวแปลกๆได้ตลอดเวลา แต่อยู่ว่าแล้วเราทำยังไงกับสภาพจิตใจเรา เราจัดการยังไง จิตใจเรานิ่งพอไหม เราเข้าใจโลกนี้ขนาดไหน แล้วเดี๋ยวชามแมวเดี๋ยวมานะคะ ชามแมว รอก่อนนะคะ ไม่รู้ปั้นออกมาสวยขนาดไหน อันนี้ที่ฉันปั้นเองกับมือนะคะฉันปั้นเองกับมือ เป็นอย่างนี้เลย เห็นปะงาน handmade อยู่ เนี่ยทาครบแล้วนะ แต่พอคุณไปเผาอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อีดอก
อันนี้เป็นแมวอินโดนะคะ
มันสีหด แมวบาหลี นะคะเป็นแมวบาหลี ก็เมาส์ค่ะ เมาส์เมาส์เมาส์นะคะ วันนี้เราเสือกเรื่องชาวบ้านเราหรือยังนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันเสือกไปแล้วรอบนึงนะคะ ก็สะใจค่ะ สะใจสนุกมากเลย แล้วอย่างที่บอกนะคะว่า นั่นแหละ ส่วนตัว ไม่เป็นกลางอยู่แล้วค่ะ <laughs> มือไม่มีใครเป็นกลางหรอกโลกใบนี้ เราจะเอนไปทางไหนทางหนึ่งตลอด มึงกลางได้สักเท่าไหร่ใช่ นะ มันจะมีการเอนอยู่แล้ว นิสัยมนุษย์สันดานมนุษย์อะหนูกลางทิพย์หยุดตอแหลค่ะ <laughs> พวกมึงกลางทิพย์ค่ะ พวกมึงรู้อยู่แล้วว่ามึงเข้าข้างใครค่ะ พวกมึงรู้อยู่แล้วว่ามึงอยากให้ใครชนะ พวกมึงรู้อยู่แล้วว่าหยุดกลาง ก็แก้วแมวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มี common sense ค่ะ นะคะ เหมาะสำหรับคนมี common sense คนรวยมี common sense ค่ะ ชอบเพลงพี่มะเขือร้องเพลง Love Story Romeo take me somewhere we can be alone I've been waiting all that left to do is run you be the prince and I be the princess It's a love story baby just say สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ